ภาพบรรยากาศงานบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดไผ่ขาด อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นไปอย่างคึกคัก เนืองแน่นไปด้วยศรัทธาสาธุชน จากในแต่ละพื้นที่ เป็นอีกหนึ่งวัดที่เจ้าภาพ รวมถึงพุทธศาสนิกชน มีศรัทธาสร้างบุญประจำปีทอดกฐินเป็นจำนวนมาก รวมถึงพี่น้องชาวมอญก็ได้เดินทางมาร่วมบุญทอดกฐินในวันนี้มาด้วยใจที่ศรัทธามุ่งมั่น ตั้งใจที่จะสร้างมหากุศลผลบุญใหญ่ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว สร้างความตื่นตัวให้กับพุทธศาสนิกชนอย่างเนืองแน่น เช่นเดียวกันในวันนี้ โครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์น้อมบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธัมมชโย ได้ร่วมประกอบพิธีเดินเวียนประทักษิณรอบโบสถ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐินโดยภายในงานบุญทอดกฐิน มีพระอธิการ พัชชาญศักดิ์ ตปะคุโน เจ้าอาวาสวัดไผ่ขาด เป็นประธานสงฆ์ มีคุณจิต คุณวนิดา คุณเมทธิว จิตติวรานนท์ และคุณธรศักดิ์ สุดงาม เป็นประธานกฐิน โดยตัวแทนประธานกฐิน ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ทั้งนี้คณะประธานกฐิน ก็ได้น้อมถวายผ้าไตร แด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ พุทธศาสนิกชน ได้นำผ้าไตรจีวร ที่จะน้อมถวายเป็นบริวารกฐิน ได้ยกขึ้นอธิษฐานจิต ด้วยใจที่ยังจิตให้แจ่มใสไปพร้อมๆกัน แล้วก็ได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์เป็นบริวารกฐิน ซึ่งการทอดกฐินสามัคคี เป็นการรวมพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ที่ร่วมแรงร่วมใจถวายกฐินเป็นหมู่คณะ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืน บุญกฐินจึงเป็นเครื่องแสดงถึงความพร้อมเพรียง และความศรัทธาที่งดงามของชาวพุทธ ซึ่งร่วมกันสืบสานประเพณีอันเป็นมรดกธรรม แห่งพระศาสนา ให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดิน ตราบนานเท่านาน สำหรับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธัมมชโย เป็นโครงการที่ทำให้เกิดการตื่นตัว สร้างบุญกันทั่วแผ่นดินกันอย่างต่อเนื่องทุกวัน เป็นการสนับสนุนวัดทั่วแผ่นดิน ให้พุทธศาสนิกชนได้ช่วยกันรักษาอุปถัมภ์และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวตลอดไปค่ะ
ดิฉันจุฬามาศบุญสกุลเจริญและ พี่ๆน้องๆชาววัดพระธรรมกายก็ได้มีโอกาสนะคะได้มาเป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยนะคะบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย แปดสิบเอ็ด พรรษานั่นเองค่ะแค่พูดแค่นี้นะคะน้ำตาลูกก็จะไหลแล้วค่ะแบบด้วยความปลาบปลื้มใจมากๆนะคะที่ได้มีโครงการนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่เคยทิ้งพวกเราเลยแล้วก็ให้ความเมตตากับพวกลูกๆนะคะแล้วก็ ศาสนาสนิกชนอย่างมากมายนะคะในพระพุทธศาสนา อยากให้พระพุทธศาสนานั้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่มีวัดร้าง มีแต่วัดรุ่ง แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในประเทศไทยแล้วทั่วโลก กับขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อมากๆค่ะ ที่เมตตาให้พวกลูกๆได้รับบุญนี้ แล้วก็ทุกๆวัดที่ลูกไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าท่านมีความสุขมากกับการที่พวกเราอะนะคะ วัดพระธรรมกายเนี่ยได้ไปทอดกฐินสามัคคี แล้วก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยน่ารักมาก ว่ายังไงว่าตามกันค่ะ ก็ขออานิสงส์ทั้งหมดนี้นะคะ เอ่อที่ลูกๆได้ทำมา ขอถวายให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีอายุขัยยืนยาว สุขภาพแข็งแรง ไม่ว่าจะ เอ่อทำโครงงานใดๆ ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้อย่างง่ายดายอย่างเป็นอัศจรรย์ค่ะ
ก็วันนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดานะคะ แต่ว่าพุทธศาสนิกชนนะคะ แล้วก็รวมถึงคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ ก็มาร่วมทอดกฐินกันค่ะณวัดไผ่ขาดจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันธรรมดาแต่คนก็มากันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ น่าปลื้มปิติใจ เพราะว่าในยามที่พระพุทธศาสนาถูกย่ำยีหรือถูกรังแกนะคะ พวกเราก็ยังเป็นทัพหน้าที่คอยช่วยกันดูแลรักษาพระพุทธศาสนาในโครงการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ทอดกฐิน สามหมื่น วัดทั่วไทยนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ยังเป็นธงชัยอรหันต์นำทางพวกเราให้ยังสร้างบารมีอย่างแข็งขัน รักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่โลกต่อไปค่ะ สาธุ